갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도
ต่อไปเราจะ เรียนมาตราตัวสะกดแม่กง มาตราแม่กงมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะนักเรียน งองูครูก็จะพาทำร่มนะคะ เอานักเรียนหยิบเอาสีตามใจชอบนะคะ มีทั้งหมดอยู่กี่สีนักเรียนเนี่ย ห้าสีเลือกตามใจชอบจับเอาเลยค่ะ จับแล้วก็ไปนั่งนะคะ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going going going. 갑자기 내 게 나 타나 준 너.
วันนี้คุณครูก็จะพาทำร่ม แล้วก็ให้
난 아무 말 도 할 수 가 없 었 지.
หามาตราตัวสะกดในแม่กง มาใส่ร่มของตัวเองเอานับช่องสิคะมีกี่ช่อง
첫눈
1 2 3 4 5 6 7 8
ฉะนั้นทุกคนจะต้องมีมาตราแม่กงอยู่8 คำ คำเราจะหามาจากไหนคะนักเรียน ในห้องมีไหม
มีค่ะ
คุณครูเคยพาเรียนหรือยัง อ้าวเรามาค้นหามาตราตัวสะกดแม่กง ที่อยู่หลังห้องเรานะคะ อันนี้ก็ได้นะคะลูก ดูด้วยกันก็ได้นะลูกนะ อ้าวได้แล้วก็เขียนเลยเขียนลงในช่องนะคะ ไหนมาตราแม่กงอยู่ไหนมีไหมนี่ ไหน อยู่ไหนคะมาตราแม่กง นะครูสำรวจดูสิ โอเค ใช้ได้ใช้ได้ นายนนท์จะทำกับแก้มเหรอลูก
ครับ
เอาทำด้วยกันก็ได้ค่ะเพราะว่ามันเยอะมาก เอาโชว์ตุ้ม เอาไหนลูกเอา
เอานี้ค่ะ
ถูกต้องเอา บางคนก็เอาเป็นบทอาขยานก็ได้นะคะแล้วแต่นะคะ อ่านนั้นได้ให้ครูฟังหน่อยหน่อย
นอ
อ่านดังๆด้วยค่ะอ่านไปด้วยเขียนไปด้วยนะคะ ว้าวอันนี้ก็ได้ งองูสะกดเหมือนกัน เอาอ่านไปเลยได้แล้วก็อ่านเลยลูก เขียนไปด้วยอ่านไปด้วย
คิงคอง
องอกอง หอ หอ อู งอถุง ยอ อางอยางถุงยาง
คออมอคองคองไม่โทข้อง
ทองไม่โทรของ
ไม่โทคอง
เอาใหม่ลูกคออ เอาออ่างออ่างก่อนค่ะ
คอ
คอ
มอ
อ
คองคองไม่โทข้องคอองอคองคองไม่โทคอง
หอ อู งอผึงผึงไม่โทพึ่งรังผึ้ง
เอาอ่านใหม่ลูก
คอองอคองคองไม่โทคอง
เอาเสร็จแล้วเหรอคะ เอาเสร็จแล้วก็ตัดร่มเลยนะคะใครเสร็จแล้ว
รออูบอลูก
รูป
รอ รออูบอลูกชออางอช้างช้างไม่โทช้างยออูงอยุง ตอเองอแตงมอโอโม มออามะมออัวกอมวงมงไม่เอกม่วง คออีงอคิงคอองอคอง
คิงคอง
คิงคองมอกออางอกลางกอเองอเก่งกลางเก่งทอรอเองอเพลงทออุงอถุง
갑자기 내게 나 타 나 준 너.
แก้มเสร็จหรือยังคะ เอาก็เขียนต่อไปลูก
난 아무 말도 할 수가 없 었지.
ใครเสร็จแล้วก็ตัด
첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy.
I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy, yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의
บทที่ได้จากการทำร่มวันนี้ก็คือได้เรียนมาตรานะคะ แม่กงทำประโยชน์ยังไงล่ะทำไมต้องเสียเวลามาทำคะนักเรียน
ได้ความรู้ค่ะ
ได้ความรู้ได้อะไรอีก
สนุก
สนุก สนุก น่าเบื่อไหมคะเรียนอย่างนี้น่าเบื่อไหม คนที่อ่านช้าคนที่อ่านไม่ได้ก็จะได้อ่านได้รู้จักการทำงาน ต้องใช้ความพยายามไหมคะการทำร่มเนี่ย
ใช้ค่ะ
ใช้ความพยายามความอดทน
เย่เราทำได้แล้ว
อ้าวประกาศทำได้แล้วไหนใครทำได้แล้วบ้าง เอาพับตามรอยนะคะพับตามรอยนะลูกพับตามรอย อ้าวใครนี่สวยจังเลย สวยจังเลยค่ะ ได้แล้ว
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy, yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌
แมงฝรั่งปิ้งย่าง กุ้งแห้ง แมงป่อง รังผึ้ง ลองกอง ไอ้ปิ้งย่าง กุ้งแห้ง แมงป่อง ฟางห้องขังเสียงดัง กางเกง กางมุ้งถุงยาง อึ่งอ่าง ปิ้งย่าง
ผึ้งคางคกแข่งขันนักร้องรางวัลตัวยง ค้องโอ่งผึ้งคางคกแข่งขันนักร้อง
ผึ้งท้องฟ้า กั้งแช่ตะรางกะละมัง ยุงหัวแข็ง
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나, 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고.